ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเอ่อขอบคุณคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ที่อยู่บนสวรรค์นะคะ ที่ให้มีวันนี้ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ของครอบครัวเจ้าบ่าวที่รักและเอ็นดูนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะ ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องขออภัยไว้ด้วยนะคะ
เช็คเช็ค ครับก็ ก่อนอื่นนะครับก็ขอ ขอบคุณ แม่กับยายนะครับ เอ่อ ก็คือจริงๆก็คือผมมีทุกวันนี้ได้ก็ก็เพราะแม่กับยายนะ แล้วก็ ขอบคุณคุณพ่อของทรายนะครับที่ เอ่อที่ไว้ใจแล้วก็ ให้โอกาสผมที่ได้มาดูแลลูกสาวนะครับ ขอบคุณญาติญาติทุกคนนะฮะทั้งญาติของผมนะครับครอบครัวลุงเสม ป้าป้าแป๋วป้าแอดนะครับแล้วก็ญาติญาติของของทรายนะครับที่ ก็คือสนับสนุนผมมาตลอดก็อยากจะบอกว่า ก็คือที่ผมมีทุกวันนี้ก็คือเพราะทุกคนนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้ง เพื่อนสามัคคีนะฮะเพื่อนเก่า เพื่อนที่แผนกรวมถึงเพื่อนเกษตรเพื่อนจื้อนะฮะ ทุกๆคนนะครับที่ ให้ รวมถึงพี่ๆชมรมฟุตบอลด้วย ทุกคนนะขอบคุณที่มาให้เกียรติวันนี้ คือจริงๆเอาไม่สิ ผมต้องบอกว่า สุดท้ายผมต้องขอบคุณ เจ้าสาวนะครับ เอ่อเพราะจริงๆก็คือ กว่าจะถึงจุดนี้ได้มัน มันก็ผ่าน อะไรลำบากมาพอสมควร แล้วจริงๆผมก็เป็นคนที่ สื่อสารทางคำพูดไม่ค่อยเก่งนะ อาจจะดูแข็งๆ ไปบ้าง วันนี้ก็เลย ถือโอกาส จะแสดงความรู้สึกแบบที่ผมถนัดละกัน เธอใช่ไหมความรักนั้นทำให้เราลำบาก ปล่อยให้ใจไฟฟ้าล่องลอยในคืนแห่งฝัน มองดูใคร ลอยผ่าน ใจดวงนี้จะมีแต่เธอเท่านั้น ทุกๆคำลำพันเอ่ยผ่านใจ ให้เธอรู้ ให้เธอรู้ อยากให้เธอ นั่นคือความรัก จะกอดเธอไปจนเช้า แสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกัน ฉันนั้นรักเธอเหลือเกินจะกอดเธออยู่อย่างนี้ ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จูบจนเสียแสงแห่งชีวิต ก็ยังรักเธอเหลือเกิน วันนี้ทุกครั้งที่เธอตื่นมา จะมีมือคนนี้นั้นกุมหัวใจเธอไว้ ปลายสุดฟ้า แสนไกล ใจดวงนี้ก็จะไม่ลอยไปไหน ขอให้เธอเชื่อใจ ฉัน ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้ จะให้เธอรู้ นั่นคือความรัก จะกอดเธอไปจนเช้า แสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกัน ฉันนั้นรักเธอเหลือเกินจะกอดเธออยู่อย่างนี้ ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จูบจนเสียแสงแห่งชีวิต จะกอดเธอไปจนเช้า แสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกัน ฉันนั้นรักเธอเหลือเกินจะกอดเธออยู่อย่างนี้ ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จูบจนเสียแสงแห่งชีวิต ก็ยังรักเธอ เหลือเกิน ขอบคุณครับ จริงๆตอนซ้อมดีกว่านี้นะ
หล่อและยังเสียงดีด้วยเนาะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ค่ะซาบซึ้งไปกับบทเพลงอันหวานซึ้งนะคะ เพลงนี้นอกจากความหมายจะดีแล้วนะคะ ชื่อเพลงยังซึ้งกินใจด้วยนะคะ ชื่อเพลงคือ ทรายค่ะ ชื่อเดียวกับเจ้าสาวเราเองนะคะ ในลำดับต่อไปนะคะ